ลองจินตนาการตามนะครับว่าบริษัทของคุณเพิ่งโดน Ransomware โจมตี ข้อมูลทั้งหมดถูกล็อก ไฟล์สำคัญเปิดไม่ได้เลย การทำงานก็หยุดชะงัก แต่แทนที่จะต้องกุมขมับไปเจรจาจ่ายค่าไถ่แพงๆ คุณแค่กดปุ่มย้อนเวลาเหมือนในเกม แล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติในไม่กี่นาที ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมครับ แต่นี่คือสิ่งที่บริษัทที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ อย่าง Rubrik หรือ RBRK กำลังทำให้เป็นจริง และมันกำลังเปลี่ยนเกมของวงการ Cybersecurity ไปตลอดกาลเลย
ใช่เลยค่ะ และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกเขากำลังทำแบบนี้ได้นะคะ เพราะนี่คือผลลัพธ์ของการเดินทางที่ยาวนานมาก ในการเปลี่ยนผ่านธุรกิจครั้งใหญ่ จากบริษัทที่เคยขายฮาร์ดแวร์เป็นกล่องๆ ที่เราเรียกกันว่า appliances อะค่ะ มาสู่การเป็นแพลตฟอร์มบนคลาวด์แบบ Software as a Service หรือ SaaS เต็มรูปแบบ ซึ่งผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่เราจะได้คุยกันเนี่ย มันเหมือนเสียงตะโกนดัง ๆ เลยค่ะว่า การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้สำเร็จแล้ว และมันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ
น่าสนใจมากครับ เพราะฉะนั้นภารกิจของเราในการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ การวิเคราะห์ Rubrik ในทุกมิติเลย ตั้งแต่โมเดลธุรกิจที่ว่าไปจนถึงตัวเลขการเงินที่บอกว่าสำเร็จแล้ว ความได้เปรียบที่อาจจะมองไม่เห็นไปจนถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ เพื่อให้เราเห็นภาพที่ชัดที่สุดว่า หุ้นตัวนี้เป็นแค่กระแสชั่วคราว หรือเป็นโอกาสการลงทุนในอนาคตของความปลอดภัยทางไซเบอร์กันแน่
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเริ่มกันที่รากฐานความคิดของ Rubrik เลยค่ะ ปรัชญาของเขาตั้งอยู่บนสมมติฐานที่โหดร้ายแต่จริงมาก นั่นคือ assume breach หรือจงสันนิษฐานไว้ก่อนว่าระบบของคุณถูกเจาะไปแล้ว
หมายความว่าต่อให้มีfirewall ดีแค่ไหน มีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเทพแค่ไหน ก็ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าโดนแฮ็กไปแล้วอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะเมื่อคุณคิดแบบนี้ คุณจะออกแบบสถาปัตยกรรมความปลอดภัยที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะไม่เชื่อใจใครเลย หรือ Zero Trust แม้กระทั่งแอดมินระบบของตัวเอง นี่คือหัวใจของ Rubrik ค่ะ ไม่ใช่แค่ป้องกัน แต่เตรียมพร้อมเสมอที่จะกู้คืนจากความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว
โอเคครับ งั้นเรามา unpack ตรงนี้กันหน่อย หัวใจทางเทคโนโลยีที่ทำให้แนวคิดเนี้ยเป็นจริงได้มันคืออะไรครับ ผมได้ยินคำว่า Immutable File System บ่อยมาก มันคืออะไรกันแน่ครับ ฟังดูซับซ้อนจัง
จริง ๆ แล้วแนวคิดมันเรียบง่ายและทรงพลังมากค่ะ คำว่า immutable แปลว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ลองนึกภาพสมุดบัญชีโบราณที่ใช้ปากกาเขียน พอเขียนลงไปแล้วคุณลบไม่ได้ทำได้แค่ขีดฆ่าแล้วเขียนรายการใหม่ต่อท้าย นี่คือหลักการเดียวกันเลยค่ะ ระบบไฟล์ Atlas ของ Rubrik เป็นแบบ append only คือเพิ่มข้อมูลใหม่เข้าไปได้อย่างเดียว แต่ไม่สามารถแก้ไขหรือเขียนทับข้อมูลเก่าที่ถูกสำรองไว้แล้วได้
อ๋อ อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่าเราเซฟไฟล์งานเวอร์ชันหนึ่ง ไว้ พอ Ransomware เข้ามามันจะพยายามเข้ารหัสไฟล์นั้น ให้กลายเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง ที่เละเทะ แต่ระบบของ Rubrik ไม่ยอมบอกว่า คุณแตะต้องเวอร์ชันหนึ่ง ไม่ได้นะทำให้ไฟล์ต้นฉบับปลอดภัยเสมอ จุดตายของ Ransomware เลยนี่ครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือปราการด่านสำคัญที่ทำให้ Rubrik แตกต่าง และการที่พวกเขาย้ายทุกอย่างขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์มคลาวด์ที่ชื่อว่า Rubrik Security Cloud หรือ R S C มันยิ่งทำให้การจัดการทั้งหมดง่ายขึ้นไปอีก ไม่ว่าข้อมูลของลูกค้าจะอยู่ที่ไหน ใน Data Center ของตัวเอง บนคลาวด์อย่าง A W S หรือแม้กระทั่งในแอปอย่าง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ก็ตาม
และการย้ายขึ้นคลาวด์นี้เองที่เปลี่ยนโมเดลรายได้ จากการขายของครั้งเดียวจบ มาเป็นแบบเก็บค่าสมาชิกรายปีหรือ Subscription ที่เราคุ้นเคยกันในธุรกิจ SaaS
ซึ่งตัวเลขล่าสุดมันยืนยันชัดเจนเลยค่ะว่าการเปลี่ยนผ่านนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม รายได้จาก Subscription โตขึ้นถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน และตอนนี้คิดเป็นสัดส่วนถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมทั้งหมดแล้ว พูดได้เต็มปากว่า Rubrik คือบริษัท Pure Play SaaS ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยทางข้อมูลอย่างแท้จริง
เอาละครับ ในเมื่อพูดถึงตัวเลขแล้ว เรามาเจาะลึกงบการเงินไตรมาสล่าสุดที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนกันเลยดีกว่า อะไรคือไฮไลท์สำคัญที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นกันขนาดนี้ครับ
สำหรับธุรกิจ SaaS เนี่ยนะคะ ตัวเลขที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่รายได้รวมหรือ total revenue แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า A R R หรือ annual recurring revenue ต่างหาก
ขอขยายความตรงนี้หน่อยครับ ทำไมในโลกของ SaaS เราถึงให้ความสำคัญกับ A R R มากกว่ารายได้รวมที่เห็นในข่าวทั่วๆไปครับ
เพราะ A R R มันคือรายได้ที่คาดการณ์ได้และเกิดขึ้นซ้ำๆทุกปีค่ะ มันสะท้อนสุขภาพที่แท้จริง และเสถียรภาพของธุรกิจ ไม่ใช่รายได้ครั้งเดียวที่อาจจะพุ่งสูงในไตรมาสเดียวแล้วหายไปสำหรับ Rubrik ตัวเลข A R R ล่าสุดพุ่งไปแตะ หนึ่งจุดสามห้า พันล้านดอลลาร์ โตขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์จากปีก่อน ซึ่งเป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งมาก สะท้อนว่าลูกค้ายังคงเซ็นสัญญาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
แล้วเรื่องการทำกำไรล่ะครับ หุ้นเทคเติบโตสูง มักจะมาพร้อมกับการเผาเงิน Rubrik ยังอยู่ในสถานการณ์นั้นอยู่หรือเปล่าครับ
รายการทางบัญชีบางอย่างออกไปเพื่อให้เห็นภาพการดำเนินงานที่แท้จริง สูงถึง แปดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์เพราะสัดส่วนการขายฮาร์ดแวร์ที่กำไรต่ำมันหายไป แต่พระเอกตัวจริงของไตรมาสนี้คือ Free Cash Flow หรือกระแสเงินสดอิสระค่ะ
น่าสนใจมากครับ แต่การที่ Free Cash Flow เป็นบวกแค่ไตรมาสเดียว มันเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง หรืออาจจะเป็นแค่ความโชคดีชั่วคราวครับ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าบริษัทไม่ได้แค่บีบงบให้ดูดีในไตรมาสนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องตั้งคำถามเสมอ แต่ในกรณีของ Rubrik การพลิกกลับมามี F C F เป็นบวกสูงถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น F C F margin ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันเป็นผลมาจากการที่ธุรกิจ SaaS มีขนาดใหญ่ขึ้น หรือ Scale ต้นทุนคงที่เริ่มถูกหารด้วยรายได้ที่มากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับการมีวินัยด้านค่าใช้จ่ายอย่างเข้มงวด นี่คือสัญญาณแรกที่ชัดเจนว่าโมเดลธุรกิจนี้สามารถสร้างเงินสดได้ด้วยตัวเองแล้ว ไม่ใช่แค่โตอย่างเดียว
พอพูดถึงการเติบโตบวกกับความสามารถในการทำกำไรแบบนี้ ผมนึกถึงกฎที่นักลงทุนสาย SaaS ชอบใช้กันเลย คือ Rule of สี่สิบ ของ Rubrik เป็นยังไงบ้างครับ
อยู่ในระดับ Elite หรือหัวกะทิของวงการเลยค่ะ หลักการง่ายๆของ Rule of สี่สิบ คือเอาอัตราการเติบโตหรือ growth rate มาบวกกับอัตรากำไรหรือ profit margin ควรจะมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Rubrik เราใช้อัตราการเติบโตของ A A R ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์บวกกับ Free Cash Flow Margin ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์ที่ได้คือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ นั่นสูงกว่าเกณฑ์ไปเยอะมาก แสดงว่านี่คือธุรกิจที่มีทั้งการเติบโตที่สูง และประสิทธิภาพการทำกำไรที่ยอดเยี่ยมไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องค่ะ นี่คือตัวเลขที่บอกคุณภาพของธุรกิจได้เป็นอย่างดี และทำให้ Rubrik โดดเด่นขึ้นมาเมื่อเทียบกับบริษัท SaaS อื่น ๆ อีกมากมายในตลาดเลย
ตัวเลขแบบนี้มันน่าทึ่งมากนะครับ แต่ตัวเลขที่ดีในวันนี้อาจจะไม่ยั่งยืน ถ้าไม่มีคูเมือง หรือความได้เปรียบที่แข็งแกร่งพอ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าของ Rubrik ไม่หนีไปหาคู่แข่งอย่าง Cohesity หรือ Veeam ที่ก็อยู่ในตลาดนี้เหมือนกันครับ
คือต้นทุนการย้ายค่ายที่สูงมาก หรือ high switching costs
เหมือนเราฝากของสำคัญไว้ในตู้เซฟที่แข็งแรงมาก การจะขนของทั้งหมดไปตู้เซฟของธนาคารอื่นนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับ ทั้งเสียเวลาเสียเงิน แถมยังเสี่ยงของหายระหว่างทางอีก
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ ข้อมูลสำรองขององค์กรขนาดใหญ่อาจจะมีเป็นเพทาไบต์การจะย้ายข้อมูลมหาศาลขนาดนี้ออกไปมันทั้งซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูงมากทำให้ลูกค้าเมื่อเข้ามาแล้วก็มักจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่คือความเหนียวของลูกค้าหรือ stickiness ที่สำคัญมาก
และมีชั้นอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ชั้นที่ สอง คือ Data Graphery and Intelligence ยิ่งลูกค้าใช้งานนานเท่าไหร่ ข้อมูล Metadata เกี่ยวกับรูปแบบการใช้งาน และภัยคุกคามต่างๆ ก็ยิ่งถูกสะสมมากขึ้น ทำให้ระบบ เอ ไอ ของเขาที่ชื่อว่า Ruby ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ในการตรวจจับความผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นกับลูกค้ารายนั้นๆ
แปลว่ายิ่งอยู่นาน ระบบก็ยิ่งรู้จักเราดีขึ้น ปกป้องเราได้ดีขึ้น คู่แข่งที่เข้ามาใหม่ก็สู้ตรงนี้ไม่ได้ เพราะไม่มีข้อมูลในอดีตของเรา
ถูกต้องค่ะ มันคือความได้เปรียบที่สร้างขึ้นเองตามเวลา และข้อสุดท้ายที่มองข้ามไม่ได้คือ Channel Dominance หรือเครือข่ายพาร์ทเนอร์ผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ที่แข็งแกร่งทั่วโลก อย่าง Arrow หรือ Exclusive Networks ซึ่งเป็นเหมือนกองทัพเซลล์ที่ช่วยนำเสนอโซลูชันของ Rubrik ให้กับลูกค้าระดับองค์กรขนาดใหญ่ได้
แต่คู่แข่งอย่าง Cohesity ก็ดูน่ากลัวนะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่เขาไปซื้อกิจการของ Veritas มา ทำให้มีฐานลูกค้าในมือใหญ่ขึ้นมาก แบบนี้ไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่น่ากังวลเหรอครับ
น่ากังวลแน่นอนค่ะ แต่การควบรวมกิจการขนาดใหญ่มักจะมาพร้อมกับความเจ็บปวดเสมอ ทั้งการบูรณาการเทคโนโลยีที่แตกต่างกัน วัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งอาจจะสร้างความสับสนกับลูกค้าและเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ ในขณะที่ Rubrik มีจุดยืนที่ชัดเจนมาตลอดว่าเป็นบริษัท Security ไม่ใช่แค่บริษัท Backup สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถพูดคุยกับผู้บริหารฝ่ายความปลอดภัยหรือ ซี เอส ไอ โอ ได้ตรงจุดกว่า ส่วนคู่แข่งอีกรายอย่าง Veeam ก็แข็งแกร่งในตลาดลูกค้าขนาดเล็กและกลาง แต่จุดอ่อนคือมักจะติดตั้งบนระบบ Windows ซึ่งเป็นเป้าโจมตีได้ง่ายกว่าระบบปิดของ Rubrik ที่ออกแบบมาให้ปลอดภัยตั้งแต่แรกหรือ Secure by Design ค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนพวกเขาสร้างป้อมปราการป้องกันธุรกิจปัจจุบันไว้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ในโลกเทคโนโลยี ถ้าหยุดนิ่งก็เท่ากับถอยหลัง ผมได้ยินมาว่าวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ ที่ชื่อบิพูซินฮาเนี่ยไปไกลกว่าแค่เรื่องการสำรองข้อมูลมาก เขากำลังพาบริษัทไปสู่อนาคตของ เอ ไอ Security
ใช่ค่ะ บิปพูซินฮามีแนวคิดที่เขาเรียกว่า maximal thinking หรือการคิดให้สุดทาง คิดแบบไร้ขีดจำกัด ซึ่งเป็นรากฐานของนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เรากำลังจะพูดถึง ตัวแรกคือ Rubrik Ruby ที่เราเกริ่นไปก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่แค่ เอ ไอ ธรรมดา แต่มันคือผู้ช่วยนักวิเคราะห์ความปลอดภัย เอ ไอ ที่เราสามารถคุยด้วยภาษาคนธรรมดาได้เลย
หมายความว่ายังไงครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
สมมุติว่าระบบตรวจเจอความผิดปกตินะคะ แทนที่นักวิเคราะห์จะต้องไปไล่ดู log ที่ซับซ้อนเป็นร้อยเป็นพันบรรทัด เขาสามารถพิมพ์ถาม Ruby ได้เลยว่า เกิดอะไรขึ้นตอนตีสองเมื่อคืนนี้ มีไฟล์ไหนได้รับผลกระทบบ้าง และความเสียหายถูกจำกัดวงไว้ที่ไหน Ruby จะวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดแล้วให้คำตอบที่เข้าใจง่ายออกมา ลดเวลาการสืบสวนจากเป็นชั่วโมงชั่วโมงให้เหลือแค่ไม่กี่นาที
โอ้โห ลดเวลาจากชั่วโมง เหลือนาทีนี่คือเปลี่ยนเกมได้เลยในสถานการณ์วิกฤต แล้วอีกตัวล่ะครับที่ชื่อ Agent Cloud เห็นเขาบอกว่าล้ำที่สุดแล้ว
Rubrik Agent Cloud คือการมองไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคที่องค์กรจะใช้ เอ ไอ Agents หรือโปรแกรม เอ ไอ อัจฉริยะมาทำงานแทนคนมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น เอ ไอ Agent ที่คอยจัดการระบบลูกค้าสัมพันธ์ หรือจัดการสต็อกสินค้า แต่คำถามคือ แล้วถ้า เอ ไอ ทำงานผิดพลาดล่ะคะ ถ้ามันเผลอลบข้อมูลลูกค้าสำคัญทิ้งทั้งฐานข้อมูล จะเกิดอะไรขึ้น
ว้าว ปุ่ม Undo สำหรับ เอ ไอ ฟังแล้วเปลี่ยนโลกเลยนะครับ นี่หมายความว่าองค์กรต่างๆ จะกล้าทดลองใช้ เอ ไอ ที่มีความเสี่ยงสูงได้มากขึ้น โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำลายระบบทั้งหมดใช่ไหมครับ ตลาดสำหรับฟีเจอร์แบบนี้มันจะใหญ่ขนาดไหนกันแน่
มันอาจจะใหญ่กว่าตลาด backup ที่เขาอยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะนี่คือการสร้างตาข่ายนิรภัยหรือ Safety Net สำหรับเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ทั้งหมดเลย ฟีเจอร์เด็ดของมันคือ Agent Rewind ซึ่งก็คือปุ่ม Undo ที่คุณว่านั่นแหละค่ะ มันสามารถย้อนการกระทำที่ผิดพลาดของ เอ ไอ ตัวนั้นกลับไปสู่จุดที่ถูกต้องได้ โดยไม่กระทบกับระบบส่วนอื่น ๆ เลย นี่คือ S curve หรือการเติบโตรอบใหม่ที่ทรงพลังมาก
ฟังดู น่าตื่นเต้นและมีอนาคตไกลมากครับ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างเหมือนมีสองด้าน เรื่องทั้งหมดนี้ฟังดูดีเกือบจะเกินจริงไปหน่อย เรามาคุยกันถึงด้านมืดหรือความเสี่ยงกันบ้างดีกว่าครับ อะไรคือจุดที่นักลงทุนต้องจับตาเป็นพิเศษสำหรับ RBRK ครับ
มี สาม ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดค่ะ ข้อแรกเลยคือการพึ่งพิง partner จัดจำหน่ายมากเกินไป อย่างที่บอกว่ารายได้ราว เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาจาก partner รายใหญ่แค่ สอง ราย คือ Arrow และ Exclusive Networks นี่คือความเสี่ยงแบบกระจุกตัวหรือ concentration risk ถ้าความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลง หรือ partner รายใดรายหนึ่งมีปัญหา มันอาจจะกระทบยอดขายได้รุนแรง
ความเสี่ยงข้อที่สองละครับ
ข้อที่ สอง คือผลขาดทุนทางบัญชีตามมาตรฐาน GAAP ค่ะ แม้เราจะเห็นว่ากระแสเงินสดเป็นบวกแล้ว แต่ถ้าไปดูในงบกำไรขาดทุนแบบมาตรฐาน จะยังเห็นว่าบริษัทขาดทุนอยู่ สาเหตุหลักมาจากค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่เงินสด แต่เป็นหุ้นที่ให้พนักงาน หรือที่เราเรียกกันว่า stock based compensation หรือ S B C
อธิบายง่ายๆ ก็คือถึงแม้บริษัทจะทำธุรกิจได้เงินสดเข้ามาจริง ๆ แต่ในทางบัญชีต้องบันทึกค่าใช้จ่ายเรื่องหุ้นที่ให้พนักงาน ซึ่งมันทำให้ตัวเลขกำไรสุทธิติดลบ และที่สำคัญคือมันทำให้จำนวนหุ้นในตลาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นั้นเราเรียกว่า dilution หรือการที่มูลค่าหุ้นเดิมของผู้ถือหุ้น ถูกลดทอนลง เพราะมีหุ้นใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาในระบบ นี่เป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องยอมรับในหุ้นเทคที่กำลังเติบโตสูง แต่ก็ต้องจับตาดูว่ามันสูงเกินไปหรือไม่ และข้อสุดท้ายคือความเสี่ยงระยะยาวจากการแข่งขันจากผู้ให้บริการคลาวด์ยักษ์ใหญ่ หรือ hyperscalers อย่าง Amazon Web Services หรือ Microsoft Azure ที่ก็เริ่มพัฒนาเครื่องมือ backup ของตัวเองที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
แล้วในมุมของนักวิเคราะห์ที่ติดตามหุ้นตัวนี้อยู่เขามองกันอย่างไรบ้างครับ ล่าสุดเห็นว่ามีการปรับลดราคาเป้าหมายลงด้วย
ใช่ค่ะ ล่าสุด KeyBank กับ Barclays ปรับลดราคาเป้าหมายลงมาเหลือ เก้าสิบห้า และ ร้อย ดอลลาร์ตามลำดับ ซึ่งก็สร้างความกังวลกับตลาดในระยะสั้น แต่ต้องสังเกตว่าทั้งคู่ยังคงคำแนะนำ overweight หรือน่าลงทุนมากกว่าค่าเฉลี่ยตลาดไว้อยู่
ทำไมเขาถึงลดเป้าแต่ยังแนะนำให้ซื้ออยู่ล่ะครับ มันส่งสัญญาณอะไร
มันอาจจะส่งสัญญาณว่าพวกเขายังคงเชื่อมั่นในพื้นฐานระยะยาวของบริษัท แต่ยอมรับว่าในระยะสั้นอาจจะมีความผันผวน หรือแรงกดดันด้าน valuation อยู่บ้าง ซึ่งถ้ามองภาพรวมคำแนะนำของนักวิเคราะห์ทั้งหมดจะอยู่ที่ทยอยสะสมหรือ buy โดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยในอีก สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้าที่ประมาณ ร้อยสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ
แล้วถ้ามองในเชิงเทคนิคล่ะครับ กราฟราคาตอนนี้บอกอะไรเราบ้าง มีโซนไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
ในภาพทางเทคนิคตอนนี้ โซนแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นโซนที่เคยมีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนแนวต้านสำคัญด่านแรกจะอยู่ที่ แปดสิบ ดอลลาร์ ถ้าสามารถทะลุผ่านไปได้พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่น ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีว่ามีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบเป้าหมายถัดไปในโซน เก้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดจากการเจาะลึกในวันนี้ RBRK ไม่ใช่แค่หุ้น backup ที่น่าเบื่อ แต่เป็นหุ้น Cybersecurity Growth คุณภาพสูง ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วด้วยตัวเลข Rule of สี่สิบ ที่สูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญคือมีอนาคตที่น่าตื่นเต้นกับ S-Curve ใหม่จากนวัตกรรมด้าน AI Security ที่กำลังจะมาถึง
ใช่ค่ะ จุดแข็งคือมี Product Market Fit ที่ชัดเจนมากในยุคที่ Ransomware เป็นเหมือนโรคระบาด มีกระแสเงินสดเป็นบวกแล้ว ซึ่งลดความเสี่ยงลงไปได้มาก และมีนวัตกรรม เอ ไอ ที่เป็น Game Changer จริง ๆ ส่วนข้อควรระวังก็คือ valuation ที่อาจจะยังสูงในสายตานักลงทุนบางกลุ่ม และความเสี่ยงเรื่องการพึ่งพาพาร์ทเนอร์ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ดังนั้นอาจจะสรุปได้ว่า RBRK เป็นหุ้นที่น่าจะเหมาะกับนักลงทุนที่เน้นการเติบโต หรือ growth investor ที่เข้าใจธรรมชาติของหุ้นเทคโนโลยี และรับความผันผวนได้ การรอจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาในโซนแนวรับที่ว่า อาจจะเป็นกลยุทธ์การเข้าสะสมที่น่าสนใจสำหรับมุมมองการลงทุนระยะยาวนะครับ
ค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อว่า ในขณะที่ทั้งโลกกำลังตื่นเต้นกับพลังของ Generative เอ ไอ ในการสร้างสิ่งใหม่ ๆ แต่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ใครจะเป็นผู้ควบคุมและแก้ไข เมื่อ เอ ไอ เหล่านั้นทำผิดพลาด ตลาดสำหรับการแก้ปัญหาที่เกิดจาก เอ ไอ อาจจะใหญ่กว่าตลาดของการสร้าง เอ ไอ ก็เป็นได้ และดูเหมือนว่า Rubrik ก็ได้วางตำแหน่งตัวเองไว้ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ